ราชการหลายส่วนนะครับ จึงได้หารือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยนั้น ก็คือท่านดร.พัลลภนะครับ สิงหเสนีนะครับ ซึ่งท่านก็ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ในส่วนนี้ เป็นต้นมานะครับ โดยเป็นการแข่งขันแบบปิดนะครับ ไม่มีผู้ชม แล้วก็มีการถ่ายทอดสดออนไลน์หลากหลายช่องทาง เห็นถึงศักยภาพในแหล่งท่องเที่ยวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ได้มองถึงศักยภาพที่สามารถจะจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการจัดการแข่งขันรถยนต์ทำให้จังหวัดประจวบเนี่ยมีรายได้จากงานแข่งขันรถยนต์จำนวนมาก โดยสำนักงานคลังจังหวัดประจวบได้สำรวจนะครับข้อปีก่อนหน้านะครับ โดยระบุว่าเป็นผลมาจากการจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบระหว่างวันที่ 10 ฤดูกาล 2565 นี้นะครับ บริษัทได้กำหนดการแข่งขันไว้ 3 สนาม โดยรายการ PT ประจวบกลางปีนะครับ ทั้งนี้นะครับบริษัทได้ประชาสัมพันธ์และแจ้งกำหนดนะครับแก่ชาวประจวบและหน่วยงานราชประกาศให้บรรดาทีมแข่งและนักแข่งตลอดจนบุคลากรที่ 15 ที่ผ่านมา ทางจังหวัดได้จัดให้มีประชุมคณะอำนวยการนะครับ ที่เกี่ยวกับการอนุญาตของการจัดการแข่งขัน ที่ประชุมได้มีการประชุมหารือเกี่ยวกับวันที่บริษัทขอให้เลื่อนการวันการแข่งขันออกไป เนื่องจากวันที่ 23 ตุลา 2500 บริษัทได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการเลื่อนการแข่งขันที่ได้กำหนดไว้ล่วงหน้านี้เป็นเรื่องที่ยาก และอาจเกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง บริษัทจึงมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จำเป็นจะต้องยกเลิกการแข่งขันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยจะไปดำเนินการจัดการแข่งขันที่สนามที่อื่นนะครับ ตามกำหนดการเดิมนะครับ ทั้งนี้บริษัทได้มีหนังสือขอยกเลิก คำขอจัดการแข่งขันต่อจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2515 อย่างไรก็ดีนะครับ ในฤดูกาลปี 2566 บริษัทก็ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้โอกาสนะครับ กลับมาจัดการแข่งขันที่ประจวบอีกครั้ง โดยบริษัทอยากที่จะจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆปี เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบต่อไป สุดท้ายนี้นะครับ บริษัทขอกราบขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนชาวบ้านประจวบคีรีขันธ์ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับผม ก็ยืนยันนะครับว่าทางบริษัทนี้นะครับไม่ได้มีความขัดแย้งกับทางจังหวัดนะครับ เรายินดีที่จะทำงานนะครับตามรูปแบบแผนของทางจังหวัดทั้งหมด ซึ่งบริษัทก็ได้ปฏิบัติตั้งแต่ต้นปีเรื่อยมาทุกอย่างเป็นไปตามปีที่แล้ว ประชาพิจารณ์มีการทำมาตรการสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ผลกระทบต่อการจัดการแข่งขันเนี่ยน้อยที่สุดนะครับกับชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และบริษัทก็ได้ปฏิบัติตามนั้นมาตลอด แต่เนื่องด้วยตารางเวลานะครับอย่างที่บอกมันอาจจะมีการทับกันในวันของการจัดการแข่งขัน ซึ่งทางบริษัทเข้าใจและน้อมรับนะครับแล้วก็เข้าใจจังหวัดเช่นเดียวกันว่าอันนี้มันก็เป็นงานสำคัญ ซึ่งบริษัทก็ยินดีที่จะถอยออกมาแล้วก็ไปจัดที่อื่นเพื่อไม่ให้กระทบนะครับกับความสำคัญในวันนั้นของทางจังหวัดนะครับผม
PT ประจวบสตรีทเซอร์กิต
อ๋อ
เนี่ยฮะ ท่านใดปากของม่องไล่อน้อย เขาชาวบ้านเห็นด้วยครับ
แล้วหลังจากนี้ชาวบ้านในชุมชนนี่เขารู้เรื่องการหยุด ยกเลิกเรื่องของการแข่งรถหรือยัง
เนี่ยนะวันนี้ก็รู้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงข่าวอะไรก็รู้แล้วฮะ ยังไม่ชัดเจนนะ
เขามีกระแสวิจารณ์อะไรกันมั้งไหม
ก็อยากให้จัดนะ ใครผู้ใดที่จะไม่ตอบสนองชาวบ้านแล้วเวลาชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะใครมาช่วยยัง
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ต้องการให้เศรษฐกิจใน
ต้องการครับต้องการครับ
ชุมชนเขาเติบโตขึ้นไปนะ
ครับครับครับ
มีรายได้
ครับแค่นี้ครับครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้นอกรอบคือผมรู้ว่าซุปประสบปัญหาเยอะเฮ้ยถ่ายอะไรที่ออกอากาศได้ก็ออกออกไม่ได้ก็ตัดไปนะ
อย่างที่ยังไม่ถ่าย
หนึ่งตัดสินใจ ก็ไม่มีปัญหา แต่ฮะนี่ผู้ประสานชาวบ้านนะครับ โอเค ตัดสินใจว่าโอเคให้แข่ง มันอยู่คนเดียว แต่ผมไม่เอ่ยนะ แต่ฟ้องก็ฟ้องมา แต่ว่า ประชาชนทั้งจังหวัด ความเดือดร้อนของหัวหินถึงบางสะพานน้อย ให้ท่านคิดเอา นะจะมีความสุขไหม ไม่มีความสุขหรอกครับ คือเขาลงมาให้แบบนี้แล้วอะนะอาจจะมีส่วนน้อย70ถึง90ถึง 10% เนี่ยคนเอา90คนไม่เอา 10% แต่ผมถามว่า ผมเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าท่านลงมากับชาวบ้าน ใช่ไหม กระทั่ง ท่องเที่ยวจังหวัด กระทั่งเทศบาล ไม่มีกล้าไม่กล้ามาหรอกกล้าชนหรอก ใช่ไหมนอกจากชาวบ้าน เพราะชาวบ้านต้องการแบบนี้ ได้อยู่อาศัยได้แบบนี้แบบนี้5 วัน เฉพาะ5 วันนี้เองมันจะหนักหนาตรงไหน นะผมพูดภาษาชาวบ้านนะ เวลาทำอะไรไปเนี่ยให้คิดถึงชาวบ้านมั่ง เขาโทรมาเนี่ยรีสอร์ทเนี่ยเขาจองไว้แล้ว นะเขาจองไว้แล้วนะรีสอร์ทม่องไร่เนี่ย เขาจองไว้เลย พอถึงเวลาปั๊บเขาได้ข่าว เขาก็ไม่แน่ใจเขาต้องมาถามผมว่าประธาน ลองถามดิ ผม ทำหนังสือถึงหน้าห้องผู้ว่าเพื่อจะคบผู้ว่า3 วันยังไม่ให้เข้า พอรู้ข่าวว่ามาเรื่องนี้ นะขณะพี่เนียบเนี่ยเจ้าของแรมแกนเนี่ย ไปเฝ้า 4-5 วันหน้าห้องผู้ว่า ผมบอกว่าไม่เป็นไรแล้ว ไม่ให้เข้าก็ไม่ให้เข้า แต่ว่าถึงเวลาชาวบ้าน ได้รับความเดือดร้อน อย่าเข้าพบชาวบ้านนะ นะฮะคือต้องคิดถึงชาวบ้านมั่งเวลาชาวบ้านไม่มีกินมีใช้เนี่ย มีใครมาดูแลมั่ง นอกจากว่า ในสิ่งที่เข้ามาอำนวยสะดวกให้5 วัน 5 คืนผลประโยชน์เข้าจังหวัดประจวบเท่าไหร่ 2-3 พันล้าน เวลาจัดงานนะเอาเงินต่างจังหวัดต่างประจวบไปออกข้างนอกทำกันได้ ลงข่าวด้วยนะ ไม่ใช่ผมพี่แก่นพูดแล้วไม่ใช่ลงข่าวปิดลงข่าวไปได้ก็รู้ มีของจริงมีไม่ใช่ของปลอม
จัดให้
จัดให้ไปเลยและตรงนี้ ผมถามว่าที่พูดตรงนี้ เขาเหมือนผมกัน เหมือนกันหมดทั้งทั่วประจวบ ทำไมถึงทำแบบนี้ เขาเอาทุนมาให้จากหลายจังหวัด มาแข่งรถแข่งลาเงินแล้วชาวบ้านจะอะไรอู้นี่